หนูบอกเลยนะคะ จากปู่มหามุนีบอกว่าไม่มีอะไร ให้ทุกคนวางใจได้นะคะ ไม่มีอะไรนะคะ นะแค่ไปรายงานตัวเฉยๆนะคะ แต่ว่าพวกเปรตสัมภเวสีเนี่ย มันก็คุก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  นะคุกคุยคุกคุกมึงเห็นไหม เวลาคิดอะไรเนี่ย พยายามนะอย่าใส่ร้ายป้ายสีเขาให้มากๆนะคะ เห็นเขามีความสุขอิจฉาริษยาในตานี่ร้อนโอ้ร้อนแผ่วๆเลย นะคะ อย่าตาร้อนให้มันมากนะอย่าอิจฉา นะคะ อิจฉาไปมันไม่มีประโยชน์หรอก นะ แล้วฝากบอกนิดนึงนะคะว่า อย่าได้มาว่าพวกฉันเป็น FC นะโง่นะคะ ฉันไม่ใช่คนโง่นะเว้ย ที่ฉันรักลุงพลเนี่ย เพราะอะไร เพราะลุงพลไม่ได้ทำนะลุงพลไม่ได้ทำตั้งแต่แรกแล้วทุกคนก็เห็น ตั้งแต่แรก ตั้งแต่เริ่มต้นมา ตั้งแต่ลงเขามาตั้งแต่เจอศพน้อง ถามว่าตอนที่เจอศพน้องเป็นแบบไหน นะลุงพลไม่ได้เจอคนเดียวนะจ๊ะนะจ๊ะจะบอกให้ มีคนเจอ นะ มีคนเจอและตะโกนเรียกลุงพล พี่บอกเลยนะจ๊ะจำไว้ไม่งั้นก็ไปรื้อข่าวดูช่องนะคะ ข่าวบางช่องมันตัดรวดพุดเลย นะคะ นะมันไม่มีตอนนั้น นะคะ เขาตัดไปรวดเลย มันไม่มีตอนที่มีคนตะโกนเรียกว่าเจอแล้วเจอแล้วเข้าใจไหม นะคะ พอเจอแล้วลุงพลก็วิ่งไปเข้าใจไหมแล้วก็เจอน้องก็แค่นั้นเอง นะ คนบางกลุ่ม พวกผีเปรตซาตานน่ะ ก็เอาไปพูดอีกแบบนึงว่า ลุงเจอคนเดียวแอบเจอคนเดียว มันใช่เหรอ ฉันนั่งดูมาตลอดนะยะ กลับไปดูดีๆ นะ อย่าไปใส่ร้ายป้ายสีเขาให้มาก เข้าใจไหม เจ๊เกียวขึ้นได้ไหมเนี่ย เจ๊เกียว รอเหมือนกันค่ะน้อง เนี่ยรอแม่นะ เดี๋ยวรอแม่ค่ะ พัทรนทีสวัสดีค่ะ ใช่พี่วัน ไอคนที่ติด112ก็จำเอาไว้ด้วยนะเพราะปากมันเป็นอย่างนี้ไงถึงได้ติด112อ่ะ เล่นของสูง สมน้ำหน้า แปลกจริงๆ พวกนี้บาปพี่วันเพ็ญ คือโทษอ่ะมันไร้สาระตั้งแต่ลงบนเขามาทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยสัมผัสเลย ถามว่ามันนั่งดูข่าวอยู่หรือเปล่านะข่าวก็ออกมาโคมโคมโคมอยู่แล้วอ่ะมันนั่งดูหรือเปล่าถามแค่นี้ไหมนั่งดูหรือเปล่า พูดขนาดพูดมันยังพูดไม่ตรงประเด็นเลย เราเนี่ยนั่งเห็นตั้งแต่แรกจนวันสุดท้ายจนวันเนี้ยเอา ถึงมันจะจำได้บ้างไม่จำได้บ้างบ่าวสุริยันน่ะนะบ่าวหอมอ่ะ บ่าวหอมเนี่ยเป็นคนแรก หนูกับบ่าวหอมไม่รู้จักกันเลยนะ ถามได้เลยเพราะหนูสนิทกับบ่าวหอม บ่าวหอมจะรู้เลยเขาจะรู้ในนามนิตยาสาวฮ่องกง นะเขาจะรู้จักตรงนี้ นั่นแหละมีอะไรหนูก็จะผ่านบ่าวหอมทุกอย่างหนูก็ผ่านบ่าวหอมหมด นะคะคือหนูไม่โกหกหรอกรู้จักลุงมาตั้งนานตั้งแต่แรกๆเลย นะทุกอย่าง คือเราอยู่ตรงนี้มาเนี่ยอยู่เข้าข้างลุงพลมาเพราะอะไร ก็เพราะว่าความเห็นอกเห็นใจไงความเห็นอกเห็นใจที่ว่าคนที่เขาไม่ได้ทำแต่ว่าคุณก็ไปยัดคดีให้เขาไงถูกไหม เขาไม่ได้ทำจริงๆเราดูเราก็รู้แล้วเนาะเรามีตาเนี่ยตาสองตาเนี่ยเรามองไปเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้ทำ นะ คนที่โทษเขาทำเนี่ยคือคนที่บาปกรรมจริงๆนะพวกนี้บาปนะ คือโทษคนที่คนเขาไม่ได้ทำอ่ะ แล้วก็เอาคดีไปยัดให้เขาอย่างเงี้ย ถูกไหม ถูกไหมนฤมลถูกไหมคะถูกไหมพี่วันเพ็ญ คือมันเกินไป นะคะ สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำเนี่ย นะคุณรู้อยู่แก่ใจนะคะ คุณที่เป็น จะเรียกว่าอะไรเนี่ยที่พวกตรวจสอบทุกอย่างอะนะ คุณรู้ทุกอย่างว่ามันไม่จริงอ่ะคุณรู้เรื่องทุกอย่างว่าลุงไม่ได้ทำแต่คุณ ก็ยังบอกว่าลุงทำ นะคะ หลายหลายอย่างที่เราเห็นแล้วเนี่ย มันเหมือนยัดให้อ่ะ นะเหมือนยัดให้เลยทุกอย่างเลย นะคะและอย่างเช่น ที่อาจารย์ออกมาพูดอาจารย์ทุกท่านที่ออกมาวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยน้องนุ้ยเอ่ยอาจารย์วีรชัดเอ่ยอาจารย์ เต้าหูเอ่ยอาจารย์ธนันเอ่ยที่เขาออกมาพูดเนี่ย นะคะ คือเขาออกมาวิเคราะห์นะคะเขาไม่ได้บอกว่าจริงหรือไม่จริง นะคะออกมาวิเคราะห์ นะคะเพราะว่ามันมีหลายจุด นะคะมันมีหลายจุดที่ผิดสังเกต มันมีหลายจุดที่บกพร่องอันนี้เรื่องจริง เห็นไหมเงินกู้เนี่ยไอ้ข้างๆก้นน่ะไอ้ตรงเงินกู้น่ะทำไมไม่ไปพิสูจน์หลักฐานตรงนั้นหนูนะถามว่าอยากพูดไหมไม่ได้อยากพูดนะแต่พูดให้ฟังจากที่เราเห็นน่ะ ถูกไหม นะไอ้เงินกู้ไอ้ที่ข้างตรงเนี้ยตรงข้างๆเนี่ยข้างเอวเนี่ย ทำไมคุณไม่เอาไปทดสอบดูล่ะ มันเป็นลายนิ้วมือใคร นะก็เงียบก็ไม่เห็นจะเอาอะไรมายืนยันเลยสักอย่าง ถูกไหม ไม่มีอะไรพูดออกมาเลยเอาตรงๆไม่พูดอ่ะ นะเอาอย่างเรื่อง อย่างเรื่อง ตั้งแต่แรกเลยนะ ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่ใต้ต้นไม้มันจะมีเปลในสวนมันจะมีเปลนอนนะที่ขึงเปล แล้วตรงนั้นมันจะมีหลุมอยู่สองหลุมถูกไหมหลุมอยู่สองหลุม แล้วถามว่า คนที่เดินมาเจอรถ เขาเรียกรถอะไรรถแทรกเตอร์อะรถน้อยๆนะ รถสีเหลืองอะ มาเจอมันอยู่ในหลุม ถูกไหมแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าใครมาเจอ นะ ยายนอมาเจอถูกไหมยายนอกับยายอะไรนะอีกคนหนึ่งยายตอสองคนมันจะเห็นด้วยกัน นะคะ และอีกมาอีกสักพักหนึ่งรถมันหายไปอ่ะแค่นี้ก็พิรุธแล้วมันคือเอาง่ายๆนะมันพิรุธตั้งหลายอย่างแต่ทำไมเขาถึงไม่พลิกคดีตรงเนี้ยเอาคดีตรงนี้ขึ้นมาเอาตั้งแต่รถขึ้นมาเลยอะตั้งแต่เริ่มต้นเลยอยู่ใต้ต้นมะม่วงเลยถูกไหม อ่ะมีหลายพิรุธจริงไหมพี่วันเพ็ญ ถูกไหม ยายนอไปเห็น มันอยู่ในหลุม ถูกไหม แล้วคนที่เป็นเพื่อนยายนออีกคนนึง ก็เป็น ยายตอถูกไหม ยายตอ ก็รู้ แล้ว ไอ้ยายอีกคนยายที่เจอคนแรกอะไม่เอ่ยก็ได้ ยายที่เจอคนแรกอะ ถูกจดหมาย ไปวางผูกไว้ที่หน้าบ้านถูกไหม แล้วพอวันหลังมาถามว่าจดหมายไปไหน ตัวเองบอกว่าเอาไปเผาแล้วถูกไหม เนี่ย ถามว่าพิรุธไหมโคตรพิรุธอะ ถูกไหม มันคืออะไรอะ ทำไมไม่มาพิสูจน์อะ คือเอาง่ายๆดึงเข้าลุงพลหมดอะดึงเข้าไป ทุกเรื่องดึงเข้าไป นะ ข้อพิรุธข้อสังเกตก็มีตั้งหลายอย่างก็ไม่เอาไป นะคะอันนี้หนูไม่ได้พูดถึงเรื่องคดีนะหนูเปรียบเทียบตั้งแต่เรื่องลงมาจากเขา ข้อพิรุธเฉยๆที่หนูพูดอ่ะ หนูไม่ได้พูดไปกล่าวหาใครทั้งนั้นหนูไม่เคยกล่าวหาใคร นะคะข้อพิรุธมันมีเยอะแยะ นะคะ เอาง่ายๆอย่างเรื่องไทม์ไลน์อะ มีตอ เขียนเข้าไป ให้เงินในไทม์ไลน์อะ กับ แม่น้องเอาง่ายๆในไลน์ และตรงนี้ทำไมไม่จับพิรุธถามหน่อยฮะไอชื่อตอนี่ชื่ออะไรนี่จำได้แต่นิดไม่สามารถพูดได้ นะคะคือทุกคนน่ะเพื่อนๆทุกคนก็ดูกันมาหมดอ่ะ ถูกไหมฟังข่าวมาตั้งแต่แรกจนวันสุดท้ายเนี่ยจนถึงวันเนี้ย เห็นไหม คืออันนี้หนูพูดหนูก็พูดไปเรื่อยๆนะหนูก็ไม่ได้มีจุดยืนอะไรแต่ว่าหนูพูดให้ฟังว่าหนูไล่ตั้งแต่ลงมาเลย นะคะหนูอยากรู้ว่าข้อพิรุธอ่ะ หนูอยากพูดถึงข้อพิรุธให้ฟัง นะคะตั้งแต่รถอะไรนะเขาเรียกรถอะไรอ่ะรถแมคโครใช่ไหมตั้งแต่รถแมคโครเจออยู่สองคนและยายยอเนี่ย ยายยอเนี่ย ถูกเอาจดหมายไปวางว่าอย่ายุ่ง ถูกไหมแล้วยายก็กลัวมากก็เอากระดาษไปเผาไฟ แล้วพอไปถามก็บอกว่าเผาไปแล้ว ถูกไหม เออ คือกลัวจัดไงก็คือไปเผาแต่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เขามาพูดแบบเนี้ย ถูกไหม เออ แล้วข้อพิรุธในไทม์ไลน์ ถูกไหมในไทม์ไลน์ คุณก็ไม่เคยเอาไปตรวจสอบคุณบอกว่าคุณคุยกับตต.เรียบร้อยแล้วตต.รับทราบทุกอย่างแล้วคุณแจ้งความเรียบร้อยแล้ว ไหนล่ะ เขาออกมาพูดปะล่ะ แม่งตั้งปีกว่าแล้วยังไม่เห็นออกมายืนยันอะไรเลยสักอย่างหนึ่งถูกไหม อันนี้พูดเรื่องจริงนะ เออ